Sony MHC-NX1 นะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะ ภายในครับซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ มากับหน้าจอที่ชัดแจ่มเลยนะครับ ก็มีตำหนิตรงนี้นี่เป็นผิวมัน ลอกหน่อยนะครับ แต่โดยรวมสวยนะครับ รุ่นนี้ขอให้หน้าจอชัดถือว่า แจ่มมากแล้วนะครับ ตระกูล NX บอกได้เลยว่าเสียงโคตรดี นะครับตระกูลนี้เสียงดีมาก เนี่ยครับหน้าจอตัวหนังสือชัดเจนนะ วอลลุ่ม แก้ไขแล้วนะครับไม่รวนเลยนะ